สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม BackHome กลับบ้านในทางสามแพร่ง สามแยกเออสามแยกเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับผมไหนดูซิ เกมนี้มีอะไรบ้างไหนดูซิเกมคนไทยไหนดูซิถ้าเจอสิ่งผิดปกติให้เดินไปทางบลาบลาบลา ก็เท่านั้นแหละอยากจะออกจากวงวนนี้ก็ต้องทำให้ได้สิบคะแนนไม่ก็กด อี เอฟ สี่ และยอมแพ้ซะอืมเกมนี้มันปากแซบจังวะรับไม่ได้รับไม่ได้ไม่มีอะไรอันนี้มีอะไรนะเซ็งร้าน เซ็งร้านมือถือโดยช่างมิ้งไม่ใช่ช่างแม่งฮ่าตลกรุ่นเก่ารับเลี่ยมกรอบพระรับอัดพระด้วยไหม ก็ไม่เห็นมีอะไรแปลกๆเลยเนาะมีป้อมยาม ป้อมยามแล้วก็ ที่วัดอืม หลวงพ่อหลวงพ่อครับอยู่บ่ เข้าบ่เฮ็ดงานกันละครับ หลวงพ่อบ่เฮ็ดงานแล้วครับนี่งานศพก็อยู่หนุ่น อืมงานศพเจ้างานศพอืมโอ้พระเจ้าเห็นข้าวได้เกมดี งานศพใครล่ะเนี่ยห้าวไม่มีอะไรเลยแฮะ อืม โอ้โห หลวงพ่อซ่อนอะไรไว้เนี่ย ไม่อยู่นะเราเราจะทำเป็นว่าพวกเราไม่เห็นสิ่งนั้นแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มีหิ่งห้อยด้วยเหรอ หิ่งห้อย ว้าว อู้ แล้วใครแล้ว แล้วคือ ตรงนั้นยังอยู่อยู่เลยอ่ะ เออ แล้วนั่นนั่นเทียนพรรษาใช่ไหม แถวบ้านใครเขาเอา กระทงใหญ่ขนาดนั้น ฮะ สองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายชายหญิง กันจริงมาลอยกระทงช่างเถอะ อยู่นานไม่ได้เดี๋ยวนี้ เสียใจด้วย วันวันที่ผมอัดมันเลยมันเลยกระทงมาปีนึงแล้วไง หลอกไม่ได้นะครับ ชนะหลอกด้วย ไม่มีอะไรแปลกๆเลยฮะ เฮ้ย จะกักไว้จริงๆหรอ ดูเหมือนว่าน่าจะกักเอาไว้ฮะ โอ้ไม่เอาดีอย่ากักดิ อย่ากักดิเธอแน่จริงอย่ากักดิ ปกติ อุ้ย ใครนี่ อ๋อสวัสดีครับเฮ้ย เฮ้ยกักไว้จริงๆหรอ กูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วเฮ้ยมันจะมาทางไหนมันเล่นกูแล้วนั่นมันเล่นกูแล้วมันเล่นกูแล้ว เฮ้ยมึงอย่าเข้ามาใกล้กู
เปิดเพลงสู้
เอาดิ เอามันหายไปไหนแล้ว ไม่มาเลยไม่มาเลย ไม่มากับอีดิเฮ้ยกักไว้จริงๆหรอ เอ๊ะมันจะจบแล้วนะ ยังไม่เจออะไรเลยเหรอเฮ้ยไม่เอานะจะจบแล้วนะอย่ากักดิอย่ากักดิ เฮ้ย เฮ้ยคนเสียใจตกใจหมดตกใจหมดไอ้ผีเวน อี ผี ไม่น่าทักเลย อีอี อี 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 ผีเนี่ยสุดยอด เอ โอ้ การแสดงดีมากเลยครับแต่ผมไม่อยากดูต่อแล้วขอบคุณ ขอบคุณที่มาแสดงนะครับ เดี๋ยวมันจะเล่นเราปะเนี่ย แสดงจบปุ๊บมันจะเล่นเราปะเนี่ย ก็น่าจะไม่มีแล้วล่ะน่าจะจบแค่นี้แล้วล่ะ เอ๊ เดี๋ยวที่ในสุดทองก็สามารถหาทางออกจากวงวนได้
ใครวับมาเดินขวา
เอ้ยวิ่งเลย เอ้ยวิ่งแล้วไอ้น้องไม่อยู่แล้ว
เลยเดินซ้ายดีกว่า ของเคยวางแต่
เอ้ย
เสียง
วิ่งเลย
ใครเดินผ่านแถวหางตา
เอ้ย เอ้ย
ไม่มีไรเลยเดินซ้ายดีกว่า
เอ้ย จบแล้ว
มีเสียงเพลงข้าใส่กลับถึงบ้าน
เอ๊จบแล้วว้าว อะไรเนี่ยเล่นแค่สิบห้านาทีเองนะถึงแล้วเหรอ เล่นแค่ไม่กี่นาทีเองนะจบแล้วเหรอ A game by T T Thank you for play ขอบคุณที่เล่นนะครับโอเคนะครับผมก็ขอจบคลิปนะครับผมอ่ะ ล้อเล่นนะใครจะให้จบทั้งทั้งอย่างนี้กันเล่ายังไม่เจอผีเลย ยังไม่เจอของดีเลยนะ จะให้จบเลยตอนนี้ก็ใช่เรื่องเอาล่ะตอนนี้ การเล่นเล่นครั้งแรกเล่นเอาจบ แต่ครั้งที่สองน่ะล่าท้าผี ไอ้น้อง เจอเลยเหรอเอ้ยอยากเจออยากเจอ อยากเจอจังเลยอยากเจอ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  นั่นอะไรอ่ะ เขียวนั่นอะไรคอนเทนต์ใช่ไหมคอนเทนต์ใช่ไหม คอนเทนต์ใช่ไหมอย่าบอกนะ โอ้แม่นาคมาทำอะไรเนี่ย พี่มากเขาไม่กลับมาแล้วนะ เอาหายไปแล้วอย่าบอกนะ ว้า เอ้ยกูขอโทษกูขอโทษเอ้ยกูขอโทษ อยากเจอจังเลยอยากเจอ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  เฮ้ยช่องอื่นเขาเจอกันเยอะแยะ ช่องอื่นเขาเจอกันเยอะแยะ ช่องผมได้เจออะไรเนี่ย ผมได้เจอแค่นิดเดียวเองนะ ให้มันคุ้มค่าเกมหน่อยเซ่ เฮ้ย อะไร ตัวอะไรอะไรจ่าเฉย เรียกกว่าจะเจอ จ่าเฉยครับพอดีผมอยากถามอ่ะ สวัสดีครับจ่า จ่าครับพอดีจ่าไม่ไปทำงานแล้วเหรอครับช่วงนี้ จ่าไม่ไปยืนจับเด็กแว้นแล้วเหรอ โอ้จ่าไม่ยืนจับเด็กแว้นแล้วเหรอ ไม่น่าหาคอนเทนต์ใส่ตัวเลยหาคอนเทนต์ใส่ตัวเป็นอย่างนี้ทุกที หัวใจจะวาย นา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 จ่าเฉย จ่าเฉยมาซื้อลอตเตอรี่แล้วเหรอครับ คุณจ่าเฉยครับซื้อตัวไหนดีครับสามใบ รวยรวยครับสามใบร้อยเอาไหมครับ สามใบร้อยเลยนะครับ อะไรกันเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย มันมันรือนี่ โอ้ยมันจะโกรธข่อย จะโกรธอะไรผม เปิดเพลงเยียวยาจิตใจอะไร ผีนางรำ ผีนางรำเอ้ยลาตีใช่ไหมเนี่ย พี่ลาตีใช่ไหมเนี่ย ไอ้กูเกลียดด่าเด้ กูเกลียดที่เป็นเขาวงกตชิบหายเลย เออไม่เอา พี่ลาตีอย่าทำแบบนี้เลย โอ้ยเสียงอะไรหุย ผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษ ผมมีเบลแล้วผมมีเบลแล้ว ไป เออ เกือบได้ไปอีสไคแล้วไงเกือบเกือบได้ไปอีสไคแล้วไงเราลุงครับเป็นยังครับเป็นยังบอกครับ ลุงคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เป็นเพราะพระพุทธรูปวะเนี่ยเลยรอดมาได้นะ ไม่งั้นตายไปแล้วนะเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้โห เปิดเพลงสู้ผี หาไก่ห้าตัวอีก ยังอย่ามาตามล่ากูเลย ไก่ ไก่อยู่ไหนไก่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 ในเราได้ไหม เฮ้ย เฮียไก่ก็อยู่ข้างในอีกเวรกรรม เราเก็บไปสองตัวแล้ว ไก่อยู่นี่ไง ปึ๊บเฮ้ย อย่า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  เออเฮียทางตัน ลาเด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 จ้า game over เอางี้เลยเหรอ เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ย โอ้โอ้โห เบล อย่าทำแบบนี้เบลจ้องอยู่นะเบล อะไรอะไรอะไรเบล เบล คือราตรีพี่มีเบลแล้วอะน้องพี่ขอโทษนะ แต่พี่มีเบลแล้ว น้องราตรีจะมาจีบพี่ไม่ได้ คือพี่มีเบลแล้วนะ แล้วเราก็รักกันดีด้วย โอ้โห เบบีจิว that's my love for อ้าว ดูเหมือนว่าผมจะเจอ anomaly แค่นี้ฮะ ดูเหมือนว่าผมจะเจอสิ่งผิดปกติแค่นี้นะ
เดินกลับบ้านในทางสามแยก
เพราะงั้น ก็ขอจบคลิปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปหาเพิ่มแล้วกันนะ
กลางถนนในคืนมืดมัวแสงไฟกระพริบอากาศวังเวงเราคงต้องฟังเพลง
บ๊ายบาย
เงาคนผ่านวับ